สวัสดีเช้านี้ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ บรรยากาศบ้านเราตอนนี้ก็คือ เมื่อคืนหิมะตกค่ะ หิมะตกทั้งคืนเลย แล้วพอมาวันนี้ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะทุกคน อุณหภูมิตอนนี้น่าจะติดลบนะ หนาวมาก อยากบอกว่าหนาวมากค่ะตอนนี้ มองไปทางไหนก็สีขาวเต็มไปหมดเลย ดูนะ อุ้ย มันก็ดูสวยนะ ดูสวยแต่ว่ามันหนาว นี่เรากำลังจะเดินขึ้นไปบนข้างบนค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือโบสถ์ประจำหมู่บ้านนะ แล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆอยู่ข้างๆนี้ค่ะ ก็ไม่เล็กหรอกจริงๆแล้วก็ใหญ่อยู่เหมือนกันแหละ นี่นะ หิมะตกวันแรกนะคะภายในหมู่บ้าน แต่ว่าถ้าเป็นบนภูเขาฝั่งนู้นตรงสูงๆอะค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองนะ หิมะรอบสอง หิมะครั้งที่สองในรอบปี แต่ว่าเอ่อรอบแรกเขาจะตกอยู่บนที่สูงๆนู้นเนาะ ยังไม่ถึงหมู่บ้านเรา แต่วันนี้ก็มาแล้ว ถือว่าเป็นหิมะแรกในรอบปีนะคะ ในปีเอ่อสองพันยี่สิบเอ็ด นะ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะที่มรินเอามาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมชาว YouTube ได้ดูด้วยกันนะ มารับเอาความหนาวเย็นด้วยกันค่ะทุกคน เราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ หนาวมือมากเลยนะตอนนี้ <laughs> อุ้ยใส่ถุงมือข้างเดียว นี่นะ พอลมพัดเขาก็จะร่วงลงมา เมื่อคืนนี้เขาจะเยอะกว่านี้นะหิมะ แต่พอตอนเช้านะ เพราะว่า ลมพัดใช่ไหม เขาก็จะร่วงลงจากต้นไม้อะค่ะ จริงๆแล้วมันต้องขาวกว่านี้นะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงกว่าๆนะคะ เก้าโมงตอนเช้านะ นี่แหละ โชคดีที่ว่ามีรถกวาดถนนก็มากวาดแต่เช้ามืดเลย ตีห้าตีอะไรเขาก็เริ่ม เริ่มทำงานแล้วค่ะ เขา หิมะเขาเริ่มตกตั้งแต่ตอนช่วงประมาณ สี่ทุ่มนะ ก่อนที่เราจะเข้านอน สามทุ่มสี่ทุ่มประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า เขาไม่ได้ตกเยอะ ก็จะเห็นคนมาเดินนะนะคะ <laughs> คนก็ยังใช้ชีวิตประจำวันปกติอยู่นะ เดี๋ยวปิดกล้องแป๊บนึง เพราะมันจะเห็นคนอื่นด้วย มัน ไม่ดี
Eh, se sono su due gradi le mie che ancora tante.
Eh no.
Ma dopo si gira appena.
Sì, boh, ma sei un po' da su dopo.
Ormai il sci.
Ma le sci. Ciao.
Ciao.
Ciao. และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมเล็กๆน้อยๆนะคะที่ เอามา แบ่งปันให้ เพื่อนๆท่านผู้ชม ชาว YouTube ได้ดูด้วยกันจ้าเดี๋ยว เราจะเดินขึ้นไปตรงโน้นนะ เดินตามถนนขึ้นไปเรื่อยๆ เฮ้ยตรงนี้สวยนะมุมนี้ นี่ นี่ หิมะแรกของปี ฮึบ นี่ <laughs> จับเป็นก้อนเลย ดูสิ ฝั่งนั้น ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เช้านี้ ที่สวิตเซอร์แลนด์ กับ Rin Switzerland บรรยากาศเล็กๆน้อยๆ เอามาให้ดูจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า จะมีอะไร มาอัปเดตเดี๋ยวจะ เอามาให้ดูให้ชมอีกนะคะ ขอบคุณจ้า